สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ทุกๆท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับน้องมีพระปิดตานะครับนะปิดตามหาลาภหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปีสามสี่นะครับ รุ่นนี้ก็จะได้มวลสารพระผงเก่าพระผงเดิมของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับนะปีสองห้าสามสี่นะครับ ออกที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับนะเป็นพิมพ์มหาลาภนะครับ นี่เห็นไหมเป็นพิมพ์ปิดตาเนาะนะครับ ปีสองห้าสามสี่เป็นรุ่น รุ่นทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับนะครับเห็นไหมองค์นี้จะเป็นเนื้อเกสรนะครับ จะสร้างแค่เนื้อเดียวเนาะเนื้อเกสรนะครับ จะมีทั้งแบบฝังตะกรุดแล้วก็ไม่ฝังตะกรุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อเกสรนี่ประมาณนี้ นิ้วประมาณนี้เลยนะครับ นิ้วจะไม่ได้เป็นแท่งเรียงสวยเหมือนเหมือนจัมโบ้นะนะครับ เหมือนพิมพ์จัมโบ้อ่าร้อยสิบเอ็ดปีเนาะจะไม่ได้นิ้วจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์มหาลาภด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลังยันนะมหาเศรษฐีนะครับ ยันนะเดียวมียันเดียวเลยนะครับ ด้านล่างก็วัดประดู่ชิมพีนะครับ นี่เห็นไหมวัดประดู่ชิมพีรุ่นนี้ก็จะมีพระผงเท่าอัฐิธาตุอังคารธาตุนะครับ พระผงเนาะผงเท่าอังคารธาตุอัฐิธาตุของหลวงปู่โต๊ะนะครับ มาผสมอยู่ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ขนาดขององค์พระจะไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อาจจะใหญ่กว่าพิมพ์มหาเสน่ห์เนาะแต่ก็จะเล็กกว่าจัมโบ้นะครับ ขนาดนะครับจะกลางๆเนาะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะครับ ผู้ชายห้อย ผู้หญิงห้อยเด็กห้อยนะครับ ได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะนะครับ เพราะว่าด้วยที่ขนาดขององค์พระนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากดูนะครับนะ ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ ก็จะดูสวยนะครับเลี่ยมเลี่ยมทองนะนะครับเลี่ยมแบบกันน้ำใส่กรอบใส่ตลับก็ได้นะครับ สวยกำลังดีเลยเนาะเด็กก็ห้อยได้นะครับ เพราะว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเทียบกับจัมโบ้ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเทียบกับจัมโบ้ให้ดูแล้วกันเนาะนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับ เมื่อเทียบกับอ่าจัมโบ้เนาะร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ เห็นไหมอันนี้เป็นจัมโบ้ร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ ใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์กลางนี่ประมาณนี้เดี๋ยววางให้ดูให้เห็นกันชัดๆเนาะนะครับ ขนาดก็จะแตกต่างกันหน่อยหนึ่งนะครับนะแล้วก็จะมีพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาวัดลาดปลาเขาแล้วกันนะครับเทียบให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม ขนาดขององค์พระนะครับจะเป็นขนาดกลางนะจะไม่ได้เล็กเท่ามหาเสน่ห์นะครับแล้วก็จะไม่ได้ใหญ่เท่าจัมโบ้นะครับเห็นไหมขนาดของเขาเนาะ นะครับก็คือห้อยได้ทุกเพศทุกวัยนั่นเอง อ่าสำหรับ รุ่นนี้นะครับคลิปนี้เนาะน้องได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ทั้งหมดด้วยกันห้าองค์นะครับพี่ๆท่านใด สนใจนะครับเช่าหาบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ นะครับน้องได้มาประมาณห้าองค์นะครับเล่นหากันก็ไม่แพงเนาะหลักร้อยนะครับหลักร้อยเท่านั้นนะไว้ใช้พุทธคุณกันได้นะครับ อ่ะก็สำหรับ รุ่นนี้นะครับคลิปนี้เนาะน้องแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่รวมค่าจะส่งให้แล้วนะน้องจะส่งให้ฟรีนะครับอ่ะสี่ร้อยห้าสิบพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะสวยทุกองค์นะครับเห็นไหม นะสำหรับพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องนะครับหลวงปู่โต๊ะพ่อคูณพ่อเกษมปู่แหวน เกจิอื่นก็ยินดีรับเช่าลองส่งรูปมาดูได้นะครับสำหรับองค์นี้น้องก็แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ